รถอะไรครับ
รถปูน
รถปูน
รถปูนผมก็มี
เหรอ
ใช่ เหมือนกัน
อืมเอิร์ธจะเล่นอะไรครับ
เล่น นี่ครับ
เอิร์ธจะเล่นดิน
อันนี้เป็นร ถตักดินอันเทปืน
โอ้โหเยอะเลย
ปืนเยอะมาก อันนี้ก็มีปืน อันนี้ก็มี
โอ้โหเยอะเลยอ่ะ
เยอะ อันนี้ก็มี
เยอะจังเลย
อันนี้เป็นรถ นี่ไงรถจุดเนี่ยรถปูน
อืม รถปูน
นี่ไง เอาใส่
ใส่อะไรมันออกมา
มันก็ มันคือที่ลาก
อ๋อมันคือที่ลาก
รถเทปูน อันนี้เป็นรถเทปูน อันนี้เป็นรถใหญ่ อันนั้นส่วนรถอันนี้เป็น ของเก็บเสือไว้ด้วย
เหรอ
ใช่อันนี้เป็นรถของขยะ
โอ้ย <laughs>
อันนี้เป็นสไปเดอร์แมนหัวหลุด
เหรอ
ใช่ หัวไม่มี อันนี้เป็นยักษ์เขียว
เหรอยักษ์เขียว
ใช่ มันเล่นแบบนี้ มันนั่งได้ด้วย มันนั่งได้
มีอะไรอีก
มีมือแล้วก็ท้อง
ไหนยักษ์เขียวเป็นตัวยังไง
ตัวสีเขียว
เอาเข้ามาใกล้กล้องสิ โอ้โห
เอาไว้ตรงนี้ ตอนเวลามันมามันก็จะเป็น
เหรอ
นั่ง อันนี้เป็นรถแมคโคร อันนี้เป็นรถแมคโครเหมือนกัน เยอะมาก
เยอะมาก
เราจะถมยักษ์เขียวไว้ตรงนี้
เนาะแล้วจะถมยักษ์เขียวไว้
ใช่ แล้วก็เอารถแมคโครตัก
ไหนเอาของออกมารีวิวให้หมดแล้วว่าเออมีอะไรบ้าง
แล้วก็รถอันนี้รถไดโนเสาร์แล้วก็อันนี้ ร
ไหนรถไดโนเสาร์อะ
ถ
ไหนดูสิมันเป็นยังไงนี่ไง โอ้ไดโนเสาร์อะ
เอาไปคนซื้อ
อืม
ผมซื้อมาจาก
อันนั้นรถอะไรอ่ะคันสีเขาเขียวอะ
รถไดโนเสาร์ไง
ไหนเอามาดูดิมันเป็นยังไงอะ จับดิจับ โอ้โห
อันนี้รถ
คันใหญ่มาก
เอาถ่านมาด้วย
เหรอ
ใช่ถ่านรถ
รถอะไรอ่ะ
อันเนี้ย
รถเก่งเหรอ
ไม่รถนี้ เอามา อันนี้ก็คือนี่ไง
อ่ะคืออะไรอ่ะ
คืออะไร
ดราก้อนบอลแซดเหรอใช่ไหม
ไม่ก็คือ อันนี้มันดูในหนังการ์ตูนอะ
แต่หัวหาย ลามอยู่ในหนังการ์ตูน
ไอ้เอามาเล่นผมเป็นคนซื้อมาจากตรงไอ้ข้างๆโอมิตะ
เหรอ
ใช่มันอยู่อันนี้มือมันหลุดแล้วก็ขา <laughs> ขาหลุดกับ ขาหลุดเลยแล้วก็มือ
อือหือขารุนเลย
ขาหลุดเลยอันนี้เป็นรถเล็ก อันนี้รถตำรวจใส่ อันนี้ก็มีคนด้วย เอ๊ะอะไรมาเอาอะไรมา อันนี้เป็นคน มีทุกอย่างเลยอันนี้เป็นรถ อันนี้ล้ออ่ะรถหลุด ล้อหลุด
ลารุ่น
อันนี้หัวหมาเอ้าหัวหลุด หัวหลุดอีกละ
เหรอ
มีทั้งหมด15 อัน นี่ไง
โอ้โห
แล้ว
หมดละ
อันนี้เป็นสไปเดอร์แมน
วิกระรอก
ดูนี่สไปเดอร์แมน อันนี้เป็นสไปตอนมันหมุนแบบเนี้ยติ้วติ้วติ้ว
อืม
แต่แบบพังแล้ว ซื้อมาจากข้างๆ ไอรอนแมนตรงนั้นอ่ะ
เหรอ
ใช่ ข้างของมันอ่ะ มันต้องมี